Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the
กราบสวัสดีครับผม Mhee Random อยู่กันในคลิปลงดัน Hotel 500 ตา ดันที่คนลงเยอะที่สุด แม่ง ดันซับมันควรจะลงเยอะนะ ควรจะปรับดันซับให้เงินมัน drop เยอะกว่านี้สักหน่อย <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าดันที่ยอดฮิตที่สุดขนาดเนี้ยว่า มันจะได้เงินสักเท่าไหร่ ลง 500 ตาเนี่ยแล้วก็เหมือนเดิม ผมจะโชว์ตังแค่ตัวหลัก เท่านั้น ไม่นับรวมกับพวก ตัวเด็กตัวไก่ที่เอามาลงด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลงทั้งหมด 500 ตาจะได้เท่าไหร่
Circulation, one step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. If I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a
โอ้ใบบวกไอ้เหี้ย
good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though.
มาครับกลับกันมาในผลสรุปว่า ลงแล้วได้อะไรมั่ง ไปดูกัน ขอดูกระเป๋าก่อนเลยนะ ได้ลูกแก้วประมาณ 326 แล้วก็เหรียญแก๊ง 137 เป็นประมาณนะ เพราะว่ามันการันตีไม่ได้ โอ้ ใบบวก 167 ใบ น่าจะไปเด่นเรื่องตังค์แต่ผมได้กันแตก 10 ใบ ถือว่าดีปะ ถือว่าดีนะ ดันฮาเลมนี่ ได้ไปบวกเยอะกว่านะ ผมคิดว่ามันพอๆกันซะอีก แต่ก็นะ มันเด่นเรื่องตังค์ก็ <coughs> ไอใบบวกกับใบกันแตกเนี่ย ผม ไม่อยากตีราคาเป็นเงินนะ เพราะว่า ราคามันไม่คงที่ เดี๋ยวคนมาดูทีหลัง เดี๋ยวคนมาดูก่อนอะไรเงี้ย จะเห็นราคานู้น เห็นราคานี้เงี้ย ใช่ปะ แล้วพอแบบบอก เอ้ย เท่านี้มันได้เท่าไหร่ เท่านี้มันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกว่า เอ้ย ไม่เห็นได้เท่ากันเลยอะไรเงี้ย ไม่ตีราคานะ ไอ้เนี้ยก็ประมาณ 2,000 2,700 แต่แป๊บนึง 2007 คูณ 326 โอ้ ได้เกือบ M เลยนะ โอ้ ได้เยอะมากเลย มาครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องเงินกันดีกว่า คือตอนแรกผมกะว่าจะไม่รวมตัวไก่นะ แต่ว่าตอนนี้ขอรวมนะ เพราะว่าตังตัวไก่ไม่ได้ใช้อะไรเลย ตอนแรกอะที่กะว่าจะไม่รวมอะเผื่อแบบไปซื้อของกลางคันเลย ผมขี้เกียจเอามารวมกัน แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลย เดี๋ยวกะว่าจะไปทำพวกเซตไรเดอร์นะ มารวมตังตัวหลักตัวไก่ว่ามันได้เท่าไหร่มั่ง ผมจะแยกเป็นตัวๆนะ ผมไม่เอามารวมกัน ไปดูกัน ขอคำนวณแป๊บหนึ่งมาผมก็ได้ผลสรุปมาเรียบร้อยนะ ก็ตัวหลักเนี่ย ก่อนลงจะมี 85M โอ้ ได้มา 96 นะ ก็รวมๆได้มาประมาณ 10M แล้วก็ตัวเด็กตัวที่ 1 ผมได้ประมาณ 7M ตัวเด็กตัวที่ 2 ผมก็ได้ประมาณ 7M ตัวเด็กตัวที่ 3 ผมก็ได้ประมาณ 7M ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 500 ใบ แต่มันได้ไม่ถึง 10M ไหม ผมคิดว่าตัวเด็กมันจะได้ 10M ซะอีก อย่างเงี้ย เราขยันเล่นใช่ปะ เราสามารถทำของได้เลยนะ เห็นปะ คุณก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้ แต่มันเสียค่าไฟนะ เนี่ย ผลสรุปโดยรวมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ยังมีของในส่วนพวกเหรียญแก๊ง แล้วก็ลูกแก้วเงี้ย ก็ใบบวกอย่างเงี้ย มันได้เยอะกว่าที่คุณคิดนะ แล้วกันแตกอย่างเงี้ย ใช่ปะ มันได้เยอะกว่าที่คุณคิดนะ ถ้าคุณแบบเป็นสายตั้งร้าน แต่ผมไม่ใช่ไง ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ กดติดตามให้ด้วย ให้ช่องเล็กๆแบบ ให้ผมชื่นใจหน่อยแบบกำลังหัดเดินน่ะ หัดทำคลิปอะไรเงี้ย มันแบบแค่คนไลค์แบบประมาณ 2 คนน่ะ 3 คนน่ะ คุณเชื่อไหม ผมดีใจนะ คอนเทนต์ต่อไปมันก็ไม่รู้จะเป็นอะไรอะเกมมันคอนเทนต์น้อยอะนะ มันเป็นเกมเก่าเป็น10 ปีอะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย
Set your affirmations, aspirations.